ถ้าเข้าใจได้โอเค นี่ เป็นงานแกะบล็อกสดเกิดการกระแทกปั๊ม ถ้างานถอดมันจะตื้นเบอร์ วันนี้ที่เช่ามา อันนี้เป็นพระที่น่าสนใจเลยนะเป็นเรื่องราวของพระเครื่องนี้น่าสนใจ อันนี้คือ พระอะไร นิยมเล่นหากันไหม
ไพลี
อ่ะอันนี้ก็คือ นะครับพระกริ่งไพลีพินาศ
ไพลีวัดบวร
อ่าวัดบวรปีเก้าห้า
ไพลีพินาศครับ
บัวเหลี่ยมบัวแหลมเขาก็แยกกันตรงบัวนี่
อ๋อ
อ่า เนี่ยเขาเป็นเหลี่ยมก็เรียกบัวเหลี่ยม
พี่สมชายบอกบัวเลี่ยม
ครับสวัสดีครับจำนวนการ อ่า ทำน้อยกว่าบัวแหลม
ใช่
ก็เกิดความนิยม ส่วนมากเนี่ยไพลีพินาศเนี่ยแน่นอนครับเป็นพระที่ คนรวยหรือคนพอมีอันจะกิน
ใช่
พอมีอันจะสละเงินมาเก็บอยากได้ คำว่าไพลีพินาศคือไพลีแพ้พ่าย นะครับฉะนั้นศัตรูแพ้พ่าย คนเราก็คือเวลาทำธุรกิจแล้วก็ย่อมมีคู่แข่งย่อมมีฝั่งตรงข้าม อ่าการที่มีพระไพลีพินาศ นี่ไว้ใช้พุทธคุณนะครับศัตรูก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้ อ่า
ชนะทุกสิ่งอย่างนิยมหลายแสน
นี่ ครับก็ส่วนมากเราเจอพระไพลีพินาศเนี่ยพระเขาก็วัดกันที่นอกจากแท้แล้วก็วัดที่สวยไม่สวย พระเครื่องเป็นแบบนี้นะครับถ้าสวยแพงเลยอ่าหรือถ้าถูกแบบสึกๆเลยเนี่ย
อืม
ถูกมากๆเนี่ยก็ขายง่ายเพราะว่าคนที่เขาใช้พุทธคุณเขาซื้อ ส่วนพระกระภาพกลางๆเนี่ย นะครับอย่างพระล้านหนึ่งเนี้ย
อืม
สวยๆล้านห้ามีคนซื้อ
ใช่
ขอให้สวยที่สุดคนมีตังค์ซื้อคนมีตังค์แท้แต่ไม่สวยคนมีตังค์ไม่ซื้อคือโชว์ไม่ได้
ใช่ ใช่
อ่าส่วนคนที่จะเอาใช้พุทธคุณเนี่ยก็ซื้อไม่ไหว ฉะนั้นพระสภาพกลางๆอ่ะจะเป็นสภาพที่จะหาคนซื้อยากกว่าพระสวยกับพระหย่อนสวยไปเลย นี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นวินาศน้ำทองคืออะไร คือผิวพระที่เป็นสีทอง
อืม
สวัสดีครับพี่เอพี่เอฝากเจ้ากวางมาได้นะพระที่ผมปิดไว้นี่ใครที่ต้องการพระเครื่องเก่าๆยอดนิยม นะแอดเฟสนะ พี่สิทธิชัยเล็กตระกูลชัยไปเลยนี่ มีคนเอามาถวายรอสี่แล้วศัตรูรอสี่อยู่ๆก็ตายไปเอง นี่พูดภาษาชาวบ้าน
อืม
เขาจึงเรียกว่าพระไพลีพินาศ นี่นะฉะนั้น ความว่าสวยกับไม่สวยวัดกันที่ผิวที่เป็น สีทองเป็นน้ำสีทองอย่างนี้ นะครับไม่มีตำหนิหรอกเพื่อนๆผมบอกเลย คือคุณต้องดูธรรมชาติของพระปีเก้าห้าให้ได้
เดี๋ยวนี้นะครับมีแต่คนเอาพระมาถามผมคนแถวบ้าน ถามแท้ไหมความรู้จากอาจารย์โอ๊ตเลยที่ตอบคำถามให้ความรู้คนแถวบ้านนะครับ
โอ้โหเป็นคอมเมนต์ที่ผมประทับใจนะเนี่ยคุณก็จะ
ครับ
คุณก็จะมีคนเรียกว่าอาจารย์อาจารย์ <laughs> ครับ อ่ะองค์นี้คือเป็นองค์ที่หน้าตาปากจมูกน้ำทองกระจาย
พี่รีบบอกองค์นี้ระดับ masterpiece
อ่าใช่เพราะว่าต่อให้เป็นพระไพรีพินาศ บัวเหลี่ยมนี้นิยมสุดแล้วนะคือ top สุดคือบัวเหลี่ยมแล้วความที่น้ำทองพวกนี้ถ้าไม่มีก็คือไม่มี
ใช่
ถ้าหายไปแล้วก็ทำกลับขึ้นมาใหม่ไม่ได้
อืมใช่
น้ำทองคืออะไร การคือทองเหลืองเนี่ยเกิดจากการผสมมาทองแดงกับสังกะสี
อืม
ถ้าทองแดงมากกว่าสังกะสีพระก็ออกแดง
อืม
ถ้าสังกะสีมากกว่าทองแดงพระก็ออกพายขาว
ใช่
อ่าแต่ถ้าผสมเข้ากันพอดีเป๊ะจะออกเป็นผิวสีทองแบบนี้
พี่สาสุเกะบอกดูเนื้อเป็นหลักใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับดูเนื้อดูความเก่า
พี่ยุทธนาบอกราคาครับ
นี่ นะครับก็ต้องบอกว่าพระเครื่องแบบนี้เป็นพระที่ไม่ค่อยมีให้เห็นในวงการแล้ว
ใช่
พระแบบนี้เขาโด่งดังมานานเขาใช้ได้จริงคนรวยคนมีกระตังหรือคนเริ่มอยากจะสนใจพระเครื่องก็เก็บเช่าไปจนหมด
ลงกล้องหน่อยครับ
พระแบบนี้ที่น่าเสียใจก็คือว่า พอเวลาพระแท้หมดก็เริ่มมีการเอาเก๊ขึ้นมาย้อมแมวให้เป็นแท้ขายกันแต่เก๊ไม่มีทางเหมือนแท้
พี่พงศ์พรสวัสดีครับ เอฟ ซี สันขวานทุกคน
อ่าแต่เก๊ไม่มีทางเหมือนแท้ครับ นี่องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่ผิวดู
โอ้ โห สวยจริง หลัง สองพันห้าร้อย มีการสร้างโดยปั้นหุ่นเทียนทีละองค์ไหมครับอาจารย์
ทำได้หมด
ใช่
จะทำพรุ่งนี้ปั้นหุ่นเทียนทีโรงก็ได้ก็ต้องคือถ้าเกิดว่า ในอดีตมันมีปลอบเหมือนเหมือนรูปเหมือนปั๊มไหม
อืม
ถ้ายังไม่มีวิธีนั้นก็คือถ้ามีก็คือไม่ใช่ แต่ไอ้ที่วิธีที่มีมาก่อนเป็นหลายร้อยปีปัจจุบันจะทำก็ยังได้
ใช่ สวยกว่านี้ก็นางงามจักรวาลสวยจัดองค์นี้ต้องอยู่ในคอผมอาจารย์โอ๊ตจะสำเร็จโสดาบัน
มันสวยมาก เนี่ย ผมบอกแล้วว่า โหไพลีพินาศเนี่ยพระยอดนิยมเนี่ยคือ เขาเรียกว่าออกมาปุ๊บเนี่ย คนแย่งกันซื้อ
ใช่
อ่าขอให้มีของแท้ออกมาให้เห็น ผมต้องนำมาผ่านจอไลฟ์สดสันขวานเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าพระไพลีพินาศแท้ๆเนี่ย เนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไง
อืม
สุดยอดครับพี่เก๋ายังดูอยู่บางสะพานน้อยอีกหนึ่งวันนะครับนี่ พี่เก๋าดูดิไพรีพินาศและน้ำทองเนี่ยเต็มเลยสวยๆอ่ะองค์ที่สอง
บุญตาสุดๆ ไพรีพินาศมีเนื้อเงินพดด้วงไหมครับอาจารย์
ก็ต้องให้เก่าอ่ะพี่ อ่าต้องให้เก่าไว้ก่อน
สี่แสนจะซื้อได้เปล่าสภาพนี้
ไม่มีราคากลางถ้าพระสวยนะนี่ อันนี้รูปเหมือนปั๊ม
โอ้โห
ไม่ใช่หล่อปั๊มนะรูปเหมือนปั๊ม
รูปเหมือนปั๊ม
แอดมินไปดูรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่ออื่นให้พี่หน่อยดีมีไหม อ่าหลวงพ่อเปาะหลวงพ่ออะไรก็ได้รูปเหมือนปั๊ม นี่ อันนี้รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ อ่านะครับ พ่อเดิมวัดหนองโพ นะฮะ นี่ คำว่ารูปเหมือนปั๊ม ก็คือดูเหมือนเหรียญน่ะแกะบล็อกสดมีการปั๊ม เนี่ยเป็นงานปั๊มนะไม่ใช่งานหล่อถ้างานปั๊มก็จะคมๆไงเหมือนเหรียญน่ะ นี่ข้างก็มีรอย ตัดแล้วก็ตะไบเก็บงาน นะไม่มีตำหนิ ผมบอกเลย นะครับสำหรับผมก็คือว่าเอกลักษณ์พิมพ์เนี่ยเป็นเพราะเดิม งานเป็นงานแกะบล็อกสด โลหะเก่าตรงยุคนะฮะโลหะเก่าตรงยุค นี่ก็ได้การเห็นไหม เนี่ยพระปั๊ม อย่างที่ผมบอก เนี่ยคุณดูธรรมชาติของ งานปั๊ม นี่อันนี้พระโอษฐ์ อ่า เห็นไหม คุณเข้าใจได้ไหมว่า รูปเหมือนปั๊มพ่อเดิมตรงเนี้ยเก่ากว่าพ่อโอด และเก่ากว่าพ่อชู นะเข้าใจได้ไหมครับ ถ้าเข้าใจได้โอเค นี่ เป็นงานแกะบล็อกสดเกิดการกระแทกปั๊ม ถ้างานถอดมันจะตื้นเบอร์ อ่ะคราวนี้เรามาคุยกันเรื่องงานของ หลวงพ่อเดิม นี่เขาก็จะมาแยกเป็น A B C ก็ใครแยกผมไม่รู้ อ่าแต่ผมรู้แค่ว่า A B C จำง่ายๆบล็อกเดียวกันแต่ปั๊มไปเรื่อยๆแล้วชำรุด นะครับเวลาผมดูเนี่ยผมจะดูด้านหลัง เพราะถ้ามีเนื้อเกินตรงเนี้ย มันจะเป็นบล็อก B ละ อ่าแต่ถ้าพลิกมาปุ๊บไม่มีเนื้อเกินตรงนี้ แล้วคมก็เป็น A ง่ายไหม ก็มันแค่นี้ผมไม่รู้จะ พูดอะไรให้มันฟุ้งหรือเข้าใจยากกว่านี้ ถ้าคุณเห็นพระแท้บ่อยๆแล้วเขาแนะนำคุณให้เข้าใจคุณจะดูพระเป็นตำนี่มันไม่เข้าใจเหมือนความเก่าและวิธีการสร้าง เห็นไหมฮะ รูปเหมือนพ่อเดิม รูปเหมือนปั๊มคมชัด โลหะมีความเก่าตรงยุคคุณหลับตานึกถึงพ่อมุ้ยอ่ะก็แบบเนี้ย คุณหลับตานึกถึงพ่อเงินหนึ่งห้า ก็แบบเนี้ยแต่อันนี้ก็จะเก่ากว่าพ่อมุ้ยเก่ากว่าพ่อเงินหนึ่งห้า ของเก๊จะคมชัดลึกแบบนี้เหรอโอ้โนเวไม่มีทาง แต่ไอที่เป็นคนละแม่พิมพ์อ่ะ มันเป็นพระแท้แต่เป็นบล็อกที่ทำอีกคนละวาระ ถ้าเก๊เนี่ยมันถอดบล็อกเดียวกันเลยไม่เก่า นะครับแล้วก็ไม่คม อ่าบางคนพี่รอยจานเพราะเดิมเป็นยังไงถ้าพระคุณแท้ให้ต่อรอยจานอ่ะมันใช่โดยออโต้ถึงไม่มีรอยจานก็ขายได้ถ้าคุณดูพระแท้ให้เป็น แค่คุณไม่กดดันว่านี้พระองค์หนึ่งเป็นล้านไม่ต้องไปกดดันกดดันทำไมอ่ะทุกวันนี้คือพอรู้ว่าแพงกลัวแต่นึกอย่างเดียว พระรูปเหมือนปั๊ม ปั๊มเหมือนเหรียญดูเหมือนเหรียญ ง่ายดูเหมือนเหรียญเนื้อทองเหลืองปั๊มแค่นี้จบนะฮะอ้าวนี่ ฉะนั้นคมปุ๊บ A B C แยกยังไงพลิกหลังมาไม่มีเนื้อเกิน ถ้ามีเนื้อเกิน เนี่ยบล็อกเริ่มชำรุดเป็น B คมพลิกหลังมาไม่มีเนื้อเกิน A ถ้าพลิกหลังมามีเนื้อเกิน B พลิกหลังมามีเนื้อเกินเยอะๆไม่ค่อยคมแต่มีความเก่าก็คือ C ง่ายไหม ก็แค่นี้จริงๆ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นรูป เหมือนปั๊ม ที่แพงที่สุดของ นครสวรรค์ น่าจะเป็นรูปเหมือนปั๊มที่แพงที่สุดของประเทศไทยด้วย ที่ผมอธิบายมามีใครสงสัยมากกว่านี้ไหมครับ อ่ะนี่อ่ะอันนี้ก็คือ รูปเหมือนปั๊มพอเดิมวัดหนองโพ ไม่ต้องไปสนใจครับจะกี่สงกี่แสนไม่เป็นไรเอาวิธีดูก่อนเดี๋ยวใครที่อยากได้ผมจัดให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวแค่ ให้คนที่ อ่าอยากจะดูแบบนี้เป็นได้รู้วิธีการดูก่อน ง่ายๆครับ อ่ะ ส่วนอันนี้ นะครับ หลวงปู่สุข นี่หลวงปู่สุขก็จะมีพิมพ์ หลากหลายพิมพ์ พิมพ์ที่เขาหยิบยก อ่ามาเล่นหากัน ก่อน ก็กลายเป็นพระที่มีการซื้อขายบ่อยๆก็เรียกว่าพิมพ์แพง อ่าแบบนี้ก็คือพิมพ์แพง อ่าอย่างนี้ก็คือพิมพ์แพงเขาเรียกว่าตัดชิด นี่ นะครับซึ่งก็แน่นอนครับ สวยๆก็หลายหลายแสน
เนื้อทองผสมองค์เป็นล้านครับ
ก็คนอื่นเขาพูดกันเป็นล้านแต่ผมพูดในราคาให้ถูกกว่าที่อื่นไว้หน่อย อ่ะเอาอยู่ว่าหลายหลายแสน นี่ นะครับอันนี้ประภามณฑลตัดชิด
โอ้โห
ก็ไม่ได้ไม่ก็คือ ถ้าเป็นปู่สุข
อืม
เนื้อแบบนี้เอกลักษณ์พิมพ์แบบนี้แต่เป็นพิมพ์อื่นที่ยังไม่ได้จับมาเล่นกันแพง
ใช่
ก็เป็นราคาที่ยังไม่แพงแต่อนาคตเขาแพงได้แน่
อืม ใช่ มีจานไหมครับพี่
นะครับก็คือแท้เหมือนกัน
วัน
สภาพนี้ก็รอยจานก็คงจะไม่ค่อยเห็นแล้ว
วันนี้มีเหมาไหมครับอาจารย์
ถามว่ามีไหมอ่ะก็ก่อนหน้านี้ก็ต้องมีแหละแต่ก็คงจะแขวนนะจนรอยจานแทบไม่เหลือแล้ว
ใช่
อ่ะนะครับ
เก่ายังพอจับได้
นี่ นะฮะแล้วก็ อันนี้ คุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณเจอพระแบบนี้ คุณอยากให้เป็นหลวงพ่ออะไร น้องผมอะ เอามาให้ผมบอกเป็นหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวเพราะกิ่งวัดโพเลี้ยวอะสวยๆอะ สามหมื่นนะ นี่ สะพระพิมพ์ใบโพแบบเนี้ย เป็นลักษณะของงานในช่วงปีศูนย์กว่า ย้ำนะครับเป็นลักษณะของงานในช่วงปีศูนย์กว่า คราวนี้ผมก็ส่องไปผมบอกเฮ้ยเนี่ยไม่ใช่อาจารย์กิ่ง ผมซื้อไปอาจารย์กิ่งพี่ในวัดไร่ขิง ผมก็บอกอ้าว ดูดิดู ที่ทะลุหลังทองมานี่ดิ เห็นไหมเนี่ยวัดไร่ขิง สองห้าศูนย์สี่เออพี่ผมลืมดู เห็นไหมฉะนั้นหมอแค่บอกว่าส่องพระให้ละเอียด นี่อันนี้เป็นวัดไร่ขิงซึ่ง เหรียญ เนี่ย ใบโพเล็กวัดไร่ขิงปีศูนย์สี่เนี่ยไอ้ศูนย์ห้าเนี่ย โอ้โห ขอบอก ก็ไม่ได้ถูก ถ้าเป็นหลวงพ่อโสธรจะมีตัวทีใช่ไหม นี่ก็พบกับ เหรียญหายากของวัดไร่ขิงอีกหนึ่งเหรียญ ใบโพเล็ก วัดไร่ขิงปีศูนย์ห้า อ้าว ใครที่รออะไรอยู่ก็มา อ้าวเริ่มที่ อันนี้คือพ่อเปิ่นวัดบางพระ
โอ้โห
นี่ อาจารย์ของหลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผนของพวกเรา
ใช่
นี่พร้อมเลี่ยมทอง อย่างดี
อ่า
นี่ อ้าวพอเปิดตรงนี้ เอาห้าพันห้า
ฮะ
เพี้ยนไหมเอาห้าพันห้า
โอ้โหขอปิดได้ไหม
ขอปิดได้ไหม
โอ้โหเอาห้าพันห้าครับ
ทองนี่เลี่ยมไม่ได้ละห้าพันห้า
ใช่โอ้โหปิดห้าพันห้าพี่เจษใจเย็นพี่โอ้โหพิมพ์เลขเก้ามาด้วย พี่เจษปิดนะครับห้าพันห้าร้อยบาท
อืม
พี่ชุมพรไม่ทันพี่คณาทิพย์ไม่ทันนะครับ
ไม่รักผมจะรักใครเอา เหรียญนี่ฮะ ใบโพวัดไร่ขิงปีศูนย์ห้า
ทองยังเกินครับ
ครับ
เดือดโอ้โหใบโพเอาละ
ผมไม่เจอมา น่าจะห้าหกปีแล้วนะ
ใช่
ใครใครเจอเหรียญใบโพ วัดไร่ขิงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เห็นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ดีฟ่ะ ใบโพวัดไร่ขิงเนี่ย
ไม่ได้เห็นนานมาก
ครั้งสุดท้ายผมซื้อตลาดเลสซิตี้สิบเอ็ดปีที่แล้ว
อืม
หมื่นสามห้า
อืม
ไม่สวยด้วย
อืม
อันนี้สวยแบบกระไหลทองเต็ม
อืม
นี่
อืม
แล้วทองสมัยโบราณดูเปอร์เซ็นต์ดิ หนึ่งนาที
เปิดแรกมาเวลาเดิน มาแล้วครับเปิดแรกพี่จีวิเศษเปิดให้ห้าพัน
นี่ครับ
พี่เจ็ดมาหนึ่งหมื่น
นี่เขาเรียกว่าอะไรที่เล็กๆเนี่ย
อ่า
ลูกสาวแขวนดีแม่บ้านแขวนดีซื้อไปให้ลูกสาวแขวนแม่บ้านแขวนโอดีนักแลแต่สุภาพบุรุษหลายท่านก็ชอบพระเล็กๆเหมือนกัน
ใช่ มาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยมาหนึ่งหมื่นสี่พันบาทมาหนึ่งหมื่นเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้
นี่แหละครับ ผมถามว่าคุณไม่เจอใบโพวัดไร่ขิงสวยๆเนี่ยนานแล้วหรือยัง
ใบโพวัดไร่ขิง
เอาว่า ถลอกถลอก เหลือกระไหลนิดเดียวก็ต้องหมื่นกว่าบาท
ใช่
เอาว่าคุณเล่นพระเนี่ยวัดไร่ขิงโสธรบ้านแหลมเขาตะเขาเนี่ยเพราะโตบางพีเนี่ยคุณเคยเจอเหรียญวัดไร่ขิงครั้งสุดท้ายใบโพเล็กเมื่อไหร่ดีวะ
ใช่
โอ้ครับใบโพเล็กเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย
ผมเอาว่าเหรียญตัวเปล่ากระไหลทองเต็มแบบนี้นะสองหมื่นเหรียญมาเปล่าก็ซื้อไม่ได้
พิซาสุเกะ
แล้วแต่ครับพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว
มาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยที่พี่ชุมพล
พระแบบนี้นะครับอีกร้อยปีก็ไม่เลิกเล่นแล้วเป็นอมตะพระเครื่องครับ
ใช่ โอ้โห อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยที่พี่ชุมพรนะครับขออนุญาตครับเรียกชื่อพี่พี่ชุมพร
โอ้โหเอาละครับ
โอ้โหปาดจะร้อยเดียว ปิดแล้วนะครับโอ้ร้อยเดียวเป็นเหตุ ปิดที่พี่ชุมพรนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยกิ่งไผ่ดีสวยมากๆครับ
ตัดลง YouTube ให้ผมด้วยนะ
โอ้โห
ว่า ใบโพเล็กวัดไร่ขิงเนี่ย คุณรู้เปล่าว่าลงยาวัดไร่ขิงเนี่ย ปีศูนย์หกนะ
ใช่
เป็นแสน ถ้าลงยาหลวงพ่อโสธรต้องเก้าแปด
ใช่
ถึงเป็นแสนนะครับ
อากร
ผมบอกเลยว่าวัดไร่ขิงวัตถุมงคลน่ะ ที่ทำน้อยๆหายากๆช่วงปีศูนย์กว่าแพง เอาเถอะนะผมถามว่าคุณไม่เห็นนะ ใบโพวัดไร่ขิงนะครั้งสุดท้ายเนี่ย มานานแล้วหรือยัง อ้าว